สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้มาม่ามาซื้อของที่ Costco นะคะ พอดีอีกไม่กี่วันนะมาม่ากำลังจะกลับเมืองไทยนะคะ แต่ว่าปีนี้พี่มิโซะไม่ได้ไปด้วยนะคะ มีติดเข้าชมรมที่โรงเรียนแล้วก็ติดเรียนพิเศษด้วยค่ะ วันนี้มาม่าก็เลยจะมาตุนเสบียงของกินไว้ให้พี่มิโซะนะ แล้วก็จะมาหาดูขนมของฝากอะไรกลับเมืองไทยด้วยค่ะ เข้าประตูมาก็เจอพอดีเลยค่ะ อันนี้นะคะ พี่สาวมาม่าสั่งให้ซื้อพอดีเลยนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นสารส้มนะคะ เป็นโรลออนสารส้มนะ เพราะเขาเขียนว่า soft stone นะคะ พี่สาวมาม่าซื้อกลับไปคราวที่แล้วนะ บอกว่าใช้ดีนะคะ ก็เลยฝากซื้ออีก อันนึงนี่คือใช้นานมากเลยนะ แล้วอันนี้แพ็ค3อันนี้คงได้อยู่ได้สัก2ปีอะ แพ็ค3อันนี้ 2,328 เยนนะคะ ประมาณ 580 บาทค่ะ เขามุ่งอะไรกัน เราต้องตามเขาไปดู อ๋อ มันเป็นเสื้อ Adidas นะคะ ลดราคานะ แต่ว่ามันเป็นแบบผ้ายืดนะคะ ไม่ใช่ผ้าแบบเสื้อกีฬานะ พี่มิโซะเขาชอบผ้าแบบเสื้อกีฬามากกว่า เวลาหน้าร้อนนะคะ ตัวละ 1,598 เยน ก็ประมาณ 400 บาทค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้เป็นเซตแกงไทยกับกะเพรานะคะ กล่องละ 8 ห่อ มีแกงเขียวหวาน แกงเหลือง แกงมัสมั่น แล้วก็กะเพรานะคะ อย่างละ2 1,598 เยนนะคะ ประมาณ 400 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ 1 กล่องมี 8 แพ็คนะ 2,198 เยน ประมาณ 550 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้จะหาซื้อพวกขนมกลับไปเมืองไทยนะคะ แล้วพี่มิโซะก็อยากได้พิซซ่า แล้วก็กิวด้งของโยชิโนยะที่พี่มิโซะเขากินบ่อยๆนะ เอาไว้ทำกินเองง่ายๆตอนกลางวันหรือว่ากินก่อนที่จะไปเรียนพิเศษตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็นเซมเบะนะคะ มี3รสนะ มีรสข้าวโพด โชยุ แล้วก็กุ้งนะคะ ข้างในมีทั้งหมด 54 แพ็คเล็กนะ ถ้าซื้อแบบนี้ไปเราก็เอาไปแยกๆแจกเพื่อนได้ง่ายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนนะคะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ ปีนี้คงขนซื้ออะไรไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าได้น้ำหนักแค่คนละ 20 กิโลนะ ไปกับมิลิน2คนก็ได้แค่ 40 กิโลเองนะคะ นี่อันนี้ work ค่ะ จากาบี้นะ เป็นมันฝรั่งแท่งกรอบๆนะคะ ปีที่แล้วหม่าม้าก็ซื้อไปฝากที่เมืองไทยเหมือนกันนะ มีแต่คนชอบนะคะ ข้างในมันมี 12 ถุงนะ แล้วถุงก็ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะ กำลังดี เอาไปกล่องหนึ่ง ส่วนอันนี้จากาลิโกะมันก็ประเภทเดียวกันนะคะ ว่าไป แต่ว่าอันนี้มันเป็นถ้วยนะ กินพื้นที่นะคะ ไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นเซมเบะนะคะ มี 54 แพ็คเล็กอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบกินเนาะเซมเบะ ตรงนี้เป็นโซนช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่านะ ญี่ปุ่นก็ร้อนไทยก็ร้อนนะคะ ตอนนี้ กว่าจะหอบหิ้วไปถึงบ้านนี่คงไม่เหลือสภาพแล้วเนาะโซนของกินเล่นนะ อันนี้เป็นซาลามี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแห้ง ส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก3อย่าง แล้วก็สโมกชีสค่ะ อันนี้เป็นไข่นกกระทาต้มซีอิ๊วนะ แพ็คแยกเป็นฟองๆเล็กๆข้างในเลยนะ อันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะคะ อีกาเต็ง ชุดเด็กสีน่ารักเชียวอ่ะ ชุดนอนหรือเปล่า แขนยาวนะคะ แขนยาวแต่กางเกงขาสั้น สีน่ารัก โอ้ยกางเกงนี้สีน่ารักมาก เกงเด็ก โอ้ยดูเสื้อนี้ดิน่ารัก 9 เดือน เสื้อน่ารักมาก 1,498 3 ชิ้น น่ารัก ดูสิมีไซส์ลูกเพื่อนไหมเนี่ย ลูกเพื่อนชอบไดโนเสาร์อยู่ บูทกันฝนครอกนะคะ 1,598 1,600 เลยนะ หมวกพูม่า 1,398 ถุงเท้า Toy Story 6 คู่ 1,098 กางเกงในเด็ก 6 ตัว 1,168 นี่มินเนี่ยน แล้วก็มีเจ้าหญิง ไอ้มูมินน่ารัก เฮ้ยลายนี้น่ารักสุดๆลายมูมินอะ ลายมูมินแล้วก็นี่ ลายป้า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  น่ารักอะ นี่ลาย Peppa Pig ตอนเด็กๆพี่มิโซะชอบ Peppa Pig นะว่าไป น่ารักจัง เฮ้ยมูมินน่ารักมาก ไซส์4 ขวบ มีไซส์1ไซส์2 3 4 ขวบ skinny แบบเย็นนะคะ skinny แบบเย็นไม่รู้เย็นยังไงเหมือนกัน 1,698 เย็นจริงแน่ น่าลองเหมือนกันเนาะ เอาไปลองสักตัวสิไม่แพงเท่าไหร่ 1,698 ไซส์ M น่าลองอยู่นะ พออยู่ญี่ปุ่นนานๆแล้วกลายเป็นขาส้งขาสั้นไม่กล้าใส่เลยนะคะ ใส่อยู่บ้านไม่ใช่ไม่กล้าใส่ออกนอกบ้าน ถ้าอยู่เมืองไทยนี่แบบ ขาสั้นตลอด ไปลอง กางเกงในผู้หญิง 1,698 3 ตัว Puma Sport Bra 2 ตัว 2,198 ก็ถูกอยู่นะว่าไป แค่ตัวละ1,000 กว่าเยนเอง ตัวละ1,000 เยนใส่ได้2แบบแบบตรงกับแบบไขว้ Calvin Klein 2698 Made from bamboo 2 ตัวเหมือนกันนะคะ กางเกงใน Calvin Klein 3368 4 ตัว อันนี้ทอมมี่2798 2 ตัว เสื้อยืด Calvin Klein 2258 ก็ดูบางๆดีนะ รองเท้าพูม่านะคะ ประมาณ 720 บาทนะ มีสีดำกับน้ำเงินค่ะ มาเข้าสู่โซนของกินกันค่ะ กีวีวันนี้ลูกใหญ่มาก กีวีสีทองนะคะ 1 กิโลครึ่งนะ 400 บาทค่ะ ชิมเชอรี่กันค่ะ กล่องนี้ 1 กิโลนะคะ 400 บาท หวานอร่อยนะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะ เมลอนฮอกไกโดนะคะ ลูกละ 500 บาทค่ะ มันหวานญี่ปุ่นนะคะ 1 กิโล 698 เยนนะคะ ประมาณ 170 บาท องุ่นไม่มีเม็ดก็น่ากินนะคะ ถุงนี้ 280 บาทค่ะ บลูเบอร์รี่ครึ่งกิโลนะคะ 270 บาท พันกับอีก 98 เยนค่ะ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า nectarine นะคะ ภาษาไทยมันคือลูกไหนไหมอะ มิทินก็ชอบกินนะคะ ลูกนี้ ลิ้นจี่เม็กซิโกลูกจิ๋วมาก กล่องนี้ 370 บาทนะคะ 1,498 เยน สตรอเบอรี่แล้วก็เชอรี่นะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นนะ ที่มาม่าซื้อเมื่อกี้ลูกสีดำๆของอเมริกานะคะ โซนขนมปังนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ซื้อหรอกเพราะว่าจะอยู่อีกไม่กี่วันนะคะ ตรงนี้เป็นพวกมัฟฟินนะคะ อันนี้เพลนครัวซองค่ะ ส่วนอันนี้มินิช็อกโกแลตครัวซองค่ะ อันนี้สโคนผลไม้แห้งนะคะ แล้วก็ทีรามิสุ พานาคอตต้าผลไม้ อันนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ เข้าโซนเนื้อสัตว์นะคะ ป๊าป๊าบอกว่าให้ช่วยซื้อเนื้อสเต็กเซอร์ลอยไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องหาก่อนนะคะ มาม่าก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องเนื้อวัวสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ นี่เจอแล้วเซอร์ลอย แพ็คนี้ 3 ชิ้นนะ 6,103 เยนนะคะ รวมภาษี ประมาณ 1,525 บาท แอบแพงอะเนี่ย อันนี้ส้มตำกุ้งสดค่ะทุกคน เอาไปคลุกเองนะ 1,785 เยน นี่นะคะ พิซซ่าหน้าชีสของพี่มิโซะ กินอยู่หน้าเดียวนะคะ หน้าอื่นก็ไม่ชอบ อันนี้เป็นแบบที่ยังไม่อบนะคะ เอาไปตัดแล้วก็ตุนไว้ในช่องแข็งให้พี่มิโซะนะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาอบเองได้เลยค่ะ อันนี้เกรปฟรุตนะคะ แบบถ้วยนะ ป๊าป๊ากับมิลินชอบกินนะคะ มี 12 ถ้วยนะ 500 บาทค่ะ อันนี้แอลกอฮอล์แบบขวดปั๊มนะคะ ปั๊มจากด้านบน ส่วนอันนี้ kitchen แอลกอฮอล์นะคะ ฆ่าเชื้อราได้
ทิชชู่ 30 ม้วน 2,298 ขนมอันนี้แม่ชอบกินนะคะ แม่ของมาม่าที่เมืองไทยชอบกินซื้อไปเลย 1,128 มี กี่ห่อ 20 ห่อนะคะข้างใน 1,128 นี่ Baby Star Baby Star ราเมง 1,378 มี 54 ห่อ เยอะไปไหมอ่ะ 54 ห่อ
อันนี้นะคะเป็นหน้ากิวด้งของโยชิโนยะนะคะ ที่พี่มิโซะชอบกิน เอาไปราดข้าวหรือว่าเอาไปราดหน้าอุด้งก็ได้นะคะ ห่อหนึ่งมี 6 แพ็คนะ ซื้อไปไว้ 2 ห่อเลย อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งจาก CP นะคะ อร่อยนะ แต่ว่ามันเก็บยากนิดนึงนะ ถ้วยมันใหญ่นะคะ กินพื้นที่ นูเทลล่า spread นะคะ เอาไว้ทาขนมปังนะ ของที่บ้านใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวซื้อกลับไปไว้เก็บให้พี่มิโซะกินกับขนมปัง ขวดนี้ 1 กิโลนะคะ ประมาณ 300 บาทค่ะ ขวดนี้ Mix Nut Butter นะคะ ประมาณ 280 บาทค่ะ ขวดนี้เป็นถั่วแดงสำหรับทาขนมปังนะคะ ประมาณ 230 บาทค่ะ
Apple Sauce 2,058 24 แพ็ค ในที่สุดสาขานี้ก็มีข้าวหอมมะลิสักที 8 กิโล 2,998 ปกติสาขานี้จะไม่มีนะคะ สาขาอื่นมีบ่อยอยู่ สาขานี้ไม่มี เพิ่งมีเพิ่งเห็นนะคะ แต่ว่าที่บ้านยังมีอยู่เลย
อ้าว นี่โชคดีมาก โนริเฟรกค่ะ สาหร่ายเกาหลีโรยข้าวนะ มาบางทีจะไม่ค่อยเจอนะคะ สาหร่ายอันนี้ พี่มิโซะชอบมาก เอาไว้โรยข้าว บ้านที่เมืองไทยปีที่แล้วหม่าม้าซื้อกลับไปฝากก็ชอบกันนะคะ หลานๆก็ชอบนะ เดี๋ยวซื้อไปสัก 3 แพ็คละกัน 1 แพ็คมันจะมี 3 ห่ออยู่ข้างในนะคะ แต่ต้องดูดีๆนะ บางทีมันเป็นรสหวานนะคะ ถ้าเป็นรสหวานอะจะไม่ค่อยชอบนะ อันนี้รสธรรมดาโอเค
สเปรย์เย็นนะคะของดร.ซิลาโบ สเปรย์เย็น UV คัตนะ 2 กระป๋อง 3,280 บราม 6 แท่ง 2,677
ครีมเซตาฟิลถูกนะคะ กระปุกใหญ่มาก 350 บาท อันนี้เป็นหวีนะคะ หวีที่แบบเอาไว้หวีผมที่พันกัน ผมหยิก ผมหยักโศกอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เจ็บนะคะ มันจะหวีออกง่าย มิลินก็ใช้นะ แต่ว่ามิลินใช้แบบที่มีด้ามนะคะ อันนี้น่ารักเนาะ อันนี้เป็น No Touch Hand Soap นะคะ มีสบู่ให้ 3 กลิ่นนะ ก็คือเป็นเครื่องปั๊มสบู่อัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องจับนะ แค่เอามือไปรองสบู่ก็จะไหลออกมานะคะ อันนี้ก็สบู่ล้างมือเหมือนกันนะคะ ขวดลายดอกไม้ สีสันเชียว
นี่ผ้าเย็นนะคะ ผ้าเย็นเช็ดตัว ลดอุณหภูมิร่างกายได้ 3 องศา 10 ห่อ 10 ห่อ 1,298
พอแล้วนะคะ มารอจ่ายเงินกัน เราดูซิว่าวันนี้จะเสียเท่าไหร่
มาหาซื้อขนมเพิ่มนะคะ ที่ดองกิ ดองกิโฮเต้ ที่เมืองไทยยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ ดองกิ แต่ว่าถ้าที่ญี่ปุ่นมันจะแบบรกๆแบบเนี้ย คือหาของยากมาก แต่ว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่เยอะ อันนี้มิลินกับพี่มิโซะบอกให้ซื้อ เมื่อกี้หยิบที่ชั้น2 สเปรย์ฉีดเสื้อเย็นๆ แล้วก็สเปรย์กันยุงเอาไปใช้ที่ราชบุรี อันนี้เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนกับฝากน้องร้านขายชา เวลาขายของร้อนๆ ฉีดเสื้อจะได้เย็นๆ อันนี้มาม่าก็ชอบกินเองกับมิลิน มันเทศนะ มันเทศอบแห้งอันนี้ซื้อให้แม่นะคะ เมื่อวันนั้นที่หยิบที่ Costco แล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเอาถุงอันนี้ดีกว่า 3 ถุงให้แม่ พวกเซมเบะต่างๆ อันนี้ก็อร่อย มิลินชอบกิน มันจะแบบหวานๆเค็มๆ
พวกขนมที่เป็นแบบขนมช็อกโกแลตน่ารักน่ารักอร่อยอร่อยนี่คือเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าเอาไปนะ กลัวมันแบบ ร้อนแล้วก็ละลายเสียหมดนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยกล้าซื้ออะไรเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าแบบ กังวลเรื่องน้ำหนักนะ ได้แค่ 40 กิโลนะคะ ปีที่แล้วไปกัน 3 คนแล้วก็บิน ANA นะ ได้รวมกัน 150 กิโลนะ 3 คนน่ะ ขนซื้อกันแบบ สะใจมาก ปีนี้ต้องซื้อแบบสงบเสงี่ยมนิดนึงนะคะ โซนตรงนี้เป็นพวกโซนเครื่องดื่มนะคะ เป็นพวกชากาแฟโกโก้อะไรประมาณนี้นะคะ
น่ารักจังเลยมิลินชอบแน่เลย แต่ว่ามันจะละลายหรือเปล่านะ กว่าจะไปถึงเมืองไทย กลัวมันจะละลายอ่ะ
แผงตรงนี้เป็นพวกลูกอม อมยิ้มอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากเนาะลายอ่ะ ซื้อไปฝากแบบ เด็กหญิงเด็กหญิงกันดีกว่า ส่วนแผงตรงนี้เป็นพวกแบบเยลลี่กัมมี่อะไรพวกนี้นะคะ ดูเอาเถอะ นี่เยลลี่อันนี้นะคะ แม่ของมาม่าสั่งนักสั่งหนานะว่าให้ซื้อไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าชอบมาก แล้วมาม่าก็แบบเจอที่ไหนก็ซื้อเก็บไว้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบางทีรสชาติมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ทีนี้พี่มิโซะค่ะ แอบหยิบกินทีละถุงทีละถุงนะคะ ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณ5ถุงนะที่บ้านต้องซื้อไปเติมนะคะ โซนตรงนี้เป็นพวกถั่วๆนะคะ ปลาแห้ง ปลาหมึกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องของมาม่าชอบนะ มันเป็นเหมือนแบบเส้นทาโร่แล้วข้างในเป็นไส้งานะคะ มีงาขาวกับงาดำ ซื้อไปฝากสักหน่อย โซนตรงนี้เป็นพวกขนมที่ให้เด็กแบบทำเองตกแต่งเองแล้วก็กินได้นะคะ แต่ว่าเอาจริงนะ ราคาของที่ดองกิเนี่ยไม่ใช่ถูกนะคะ แต่ว่าอาศัยว่ามันมีเยอะ แล้วบางทีมันจะแบบมีของแปลกๆที่เราไม่ค่อยเจอที่ซูเปอร์ข้างนอกนะ แต่ว่าถ้า item ไหนที่ซูเปอร์ข้างนอกมีนะ บางทีแพงกว่าข้างนอกแบบ 20-30 เยนก็มีนะคะ ต้องดูแล้วก็เปรียบเทียบราคาดีๆ แล้วที่คนชอบซื้อก็คือคิทแคทนะ ที่มีหลายๆรสชาตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เบื่อกันแล้วอะเนาะ ถุงนี้ลายสวยดีค่ะ Potato Chip ปกติมาม่าจะซื้อเครื่องปรุงญี่ปุ่นไปบ้างนะคะ ไปทำอาหารญี่ปุ่นให้เด็กๆกินบางมื้อนะ ที่เขาแบบเบื่ออาหารไทยแล้ว ที่นี่โชยุถูกนะ วันนี้แค่ 218 เอง ข้างนอกนี่บางที 238 258 นะคะ เอาไปไว้ก่อน ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนี่ดูราคาแล้วแบบแอบแพง เดี๋ยวไว้ค่อยไปซื้อซูเปอร์ใกล้บ้านนะคะ หลานๆอยากได้โฟมล้างหน้าสครับของ Biore นะคะ เดี๋ยวต้องหาก่อน ตาลายไปหมดแล้วนะจุดนี้ ตรงนี้เป็นพวกสารพัดครีมกันแดด สเปรย์กันแดดนะคะ แล้วก็แบบพวกผ้าเย็น อันนี้ก็ดีนะคะ สเปรย์กันแดดนะ เอาไว้พกติดกระเป๋าเวลาไปข้างนอกนะคะ ขวดมันเล็กๆน่ารักดี ยังคงเดินหาโฟมล้างหน้าต่อไป เจอแล้วเจอแล้วในที่สุดก็เจอ อันนี้นะคะที่หลานอยากได้ เหลืออยู่3หลอดนะ เอาไปทั้งหมดนี้เลยละกัน ที่ดองกิเราคงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ว่ายังมีของที่ต้องไปตามซื้อที่ซูเปอร์อื่นร้านอื่นอีกนะ แล้วที่ซื้อไว้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะยัดใส่กระเป๋าลงไปได้หมดหรือเปล่านะ กลุ้มใจมากเลยเนี่ยตอนนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปซื้ออะไรกันอีก แล้วก็จะจัดกระเป๋าได้สำเร็จหรือเปล่านะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ